เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ทำใจของเรานะให้ว่างว่าง คลายความผูกพันจากทุกสิ่งนะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง จากทุกสิ่ง สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย แล้วก็ รวมใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเราเนะ่ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กกับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น แล้วก็เป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ ท่านเริ่ม หยุดใจของท่านอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ หลังจากที่ท่าน คลายความผูกพันกับทุกสิ่ง เราพิจารณาไปตามความเป็นจริงของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งเหล่านั้น ว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปในที่สุด ไม่มีสาระแก่นสารอะไรของชีวิต ที่จะทำให้ดับทุกข์ได้ เข้าถึงความสุขอันเป็นบรมสุขได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านคลายความผูกพันจากทุกสิ่งแล้วเนี่ย ใจของท่านก็ มาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย หยุดอย่างเดียวเป็นตัวสำเร็จ เมื่อใจปล่อยวางจากสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ใจมันก็จะหยุดนิ่งๆอยู่ตรงนี้ ไม่เอาอะไรแล้วเนี่ย พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ตกศูนย์ลงไป ใจหยุดนิ่งก็เรียกว่าเข้าสิบ แล้วก็เห็นศูนย์ คือตกศูนย์เห็นดวงใส ลอยขึ้นมา อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น ตามกำลังบารมีของแต่ละคนที่ไม่เท่ากัน หรือโตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ ใส บริสุทธิ์ ปรากฏเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น ซึ่งเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่จะทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ เพราะมรรคผลนิพพานนั้น มีอยู่ภายในตัวของท่าน และของทุกคนในโลก ท่านก็หยุดนิ่งอย่างนั้นอย่างเดียว เห็นไปตามลำดับ มองไปในกลางดวงธรรมใสๆที่เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรค นิ่งอย่างเดียว ใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ตรงกลางกายตรงนั้นแหละ เป็นเส้นทางความบริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย ใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่เส้นทางสายกลางนี้ ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะทำให้ไปเป็นพระอริยเจ้า เรียกว่าอริยมรรค เส้นทางของพระอริยเจ้า แล้วก็เห็นแผนผังของชีวิต เข้าถึงชีวิตภายในที่ ซับซ้อนซ้อนกันอยู่ กายภายในในกายภายนอก กายภายในในกายภายใน เป็นชั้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 นไป และท่านก็ จะเห็นว่า ชีวิตแต่ละระดับที่อยู่ภายใน มีความบริสุทธิ์ ความประณีตที่แตกต่างกันขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับกิเลสอาสวะที่ห่อหุ้ม ในแต่ละกาย ที่ เจือจางลงไปเรื่อยๆ แต่ก็เป็นกิเลสตระกูลเดียวกัน คือโลภะโทสะโมหะ และก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป เช่นโลภะโทสะโมหะ ถ้าเรียกคนนั้นก็ราคะโทสะโมหะ ละเอียดกว่านี้ก็กามราคานุสัย ปฏิฆานุสัย อวิชชานุสัย ละเอียดกว่านี้ก็เป็นสังโยชน์ละ เบื้องต่ำเบื้องสูงอะไรอย่างนั้น เรียกไปตามกิเลสที่ ห่อหุ้ม อยู่ในแต่ละกาย ห่อหุ้ม ธาตุ ธรรม เห็นจำคิดรู้ เป็นชั้นๆเข้าไปนั่นแหละ ธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศ ที่ขยายส่วนออกมา เป็นส่วนหยาบ ถ้าเราพอนึกภาพออกได้ก็ ธาตุดินก็แข็งข้น เป็นของแข็ง น้ำก็ เป็นของเหลว ลมก็ละเอียด ลงไป เหมือนแก๊สอย่างนั้นแหละ ไฟก็เป็นพลังงานที่ละเอียดขึ้นอีก วิญญาณธาตุรู้อากาศธาตุกับช่องว่าง ที่คอยเชื่อมกันแต่ละกายก็เห็นเป็นชั้นๆกันไป ทั้งธาตุทั้งธรรมธรรมก็ประสงค์ไว้รักษาไว้ หรือเป็นสิ่งที่ เหมือนมันจุพันอย่างนั้นแหละ ที่รักษา เหล่านี้เอาไว้ห่อหุ้ม ทั้งธาตุทั้งธรรมเห็นจำคิดรู้ ที่เราเรียกว่าใจเนี่ยเมื่ออยู่เป็นจุดเดียวกัน เป็นชั้นๆเข้าไปอย่างเงี้ยในแต่ละกาย กิเลสก็จะหุ้ม แล้วก็เจือจางลงไปเรื่อยๆรวมแล้วได้ทั้งหมดสิบแปดกาย กายมนุษย์หยาบกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์หยาบละเอียดรูปภพหยาบละเอียดอรูปภพหยาบละเอียด กายธรรมโคตภูหยาบละเอียด กายธรรมโสดาบันหยาบละเอียด กายธรรมพระสกิทาคามีหยาบละเอียดกายธรรมพระอนาคามีหยาบละเอียด กายธรรมพระอรหันต์หยาบละเอียด เป็นชั้นๆกันเข้าไปอย่างนี้แหละ กายสุดท้ายถึงจะพ้นจากกิเลสอาสวะคือกายธรรมพระอรหัตผล หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา ทั้งหมดนี้เป็นชีวิตภายในที่ พระอริยเจ้าท่านได้บรรลุ เห็นเป็นชั้นๆเรียกว่ากายในกาย ในแต่ละกายก็จะมีเวทนามีจิตมีธรรม รวมมาอยู่ในนั้นแหละ ทำหน้าที่คนละอย่าง มีกายมีเวทนามีจิตมีธรรม ถ้ากายในกายก็ ก็จะมี เวทนาในเวทนามีจิตในจิตมีธรรมในธรรม เป็นชั้นๆกันเข้าไปอย่างนี้แหละ สิบแปดกายทั้งหมดถูกหุ้มโดยอวิชชา ความไม่รู้คือบดบังไว้ไม่ให้ เรารู้เรื่องว่ามีแผนผัง ของชีวิตอยู่ภายใน ที่ซ้อนๆกันอยู่ หุ้มหนาแน่นจนกระทั่ง ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ คือทั้งหุ้มทั้งเคลือบทั้งเอิบอาบทั้งซึมซาบปนปนเป็น ทั้งสวมทั้งซ้อนทั้งร้อยไส้หนาแน่นเลย เอาอวิชชาเนี่ยหุ้มไว้ จากข้างนอกไปถึงข้างในเนี่ย แช่อิ่มหมักดองกัน เขาเรียกว่าอาสวะ เอากิเลสเหล่านี้มาหมักดอง เหมือนเราเอาผักไปดองเกลือ ไปดองน้ำตาลความหวาน ให้มันแช่อิ่มลงไปอยู่อย่างนั้น แต่นี่ดองด้วยความโลภความโกรธความหลง แล้วหุ้มด้วยอวิชชาแทรกกันเข้าไปอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นมันเป็นการยากที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จะเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ จนกว่าจะแสวงหาทางหลุดพ้น นอกจากผู้ที่ มีบุญบารมีแก่กล้า ซึ่งก็ค่อยๆสั่งสมบุญกันมาทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งค่อยๆเข้าใจค่อยๆเรียนรู้กันมา กว่าจะรู้เรื่องได้ก็ เกิดมานับไปถ้วนสร้างบารมีอย่างน้อยก็แสนกัป คือส่วนเศษของ การสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าทั้งส่วนทั้งเศษก็ยี่สิบอสงไขยเศษแสนมหากัป ก็เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าแบบปัญญาธิกะ พุทธเจ้า แต่ระดับกลางก็สี่สิบอสงไขยเศษแสนมหากัป แต่ระดับสูงก็แปดสิบอสงไขยแสน มหากัป ก็จะเป็นกันไปอย่างนี้แหละ อย่างน้อยก็ต้องแสนมหากัป ถึงจะทะลุ อวิชชาเหล่านี้ได้ เหมือนลูกไก่เจาะกระเปาะไข่ออกมาได้ เหมือน ภพทั้งสามซึ่งเป็นประดุจเปลือกไข่ ที่คุมขัง สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ไม่รู้ที่มีอวิชชาครอบงำ แต่พอเรามี บารมีที่แสนมหากัป กำลังเต็มที่ก็ ทะลุ ออกจากภพสามไปสู่อายตนะนิพพานได้ กำลังบารมีตรงเนี้ย ที่สั่งสมทั้งทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐาน เมตตาอุเบกขาบารมี ทำซ้ำทำซ้ำซ้ำซ้ำ จนกระทั่งดวงบารมีโตเต็มเปี่ยม ถึงขีดสุด มารวมกันถึงจะทะลุกันไป คือสิ่งที่ก็ห่อหุ้มเอาไว้ในอวิชชาในอาสวะต่างๆเหล่านั้น เขาหุ้มด้วยบาปอกุศลธรรม ก็จะต้องอาศัยบุญเนี่ย กุศลธรรมที่ทำไว้ รวม เป็นดวงบุญบารมีใสๆอัดแน่นถึงเวลาก็สู้กัน ทะลุพรวดก็เข้าถึงกายธรรมรหัตผล หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ หลุดไปเลยเหมือนปลาที่หลุดออกจากข้องที่ขังนี่แหละ พ้นจากข้องไม่หวนคืนไปอีก เหมือนลูกไก่ที่ทะลุเปลือกแล้วไม่กลับคืนกลับไปสู่ในเปลือกไข่ เป็นตัวไข่อย่างนั้นเป็นตัวลูกเจี๊ยบ เป็นไก่รุ่นไก่สาวไก่หนุ่ม โตขึ้นไป นี่ก็ทะลุไปเป็นกายธรรมอรหัตผล มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ อารมณ์พระนิพพานจะรู้ตนหลุดพ้นนั่นแหละ ก็เป็นอิสระทุกอย่างเป็นตัวของตัวเองที่เรียกว่าเป็นอัตตา เป็นอมตะก็ที่เรียกว่านิจจังเป็นบรมสุขก็สุขขัง เพราะนั้นนิจจังสุขขังอัตตารวมประชุมอยู่ในกายธรรมอรหัตผลนั่นแหละ ก็จะมีภพภูมิรองรับเขาเรียกว่าอายตนะนิพพาน ที่มีความบริสุทธิ์ระดับนี้ เหมือนเครื่องส่งเครื่องรับ มันเสมอกันก็ดึงดูดเข้าหากัน ก็ตกศูนย์เข้าสู่อายตนะนิพพาน ด้วยธรรมกายอรหัตผล หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา เสวยวิมุตติสุข คือสุขที่หลุดพ้นมันยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงได้ตรัสว่านิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นบรมสุข อย่างยิ่ง ส่วนในภพสามนะสุขน้อยทุกข์มาก สุข คือความเพลินอยู่ในระดับความเพลินกับความเพลีย แต่ว่าสุขในอายตนะนิพพานหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นแล้ว บริสุทธิ์ล้วนๆเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งนอกในหมดเลยธาตุธรรมจำไม่รู้ มีแต่ถูกเอิบอาบด้วยบรมสุข ในทุกอนูเลย ทั้งกลุ่มก้อนของกาย ของธรรมขันธ์นั้น มีแต่บรมสุข แล้วก็มีรัศมีสว่างเจิดจ้า สว่างไสว สุขขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนอัญมณีที่ผ่านกาลเวลามันก็จะสุขสดใส เพิ่มขึ้น ไปเรื่อยๆสว่างไสว เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนวิชามรรคผลนิพพานซึ่งเป็นสุดยอด ของวิชาที่จะทำให้เราดับทุกข์ได้ เข้าถึงบรมสุข ก็แปลว่าเราเป็นผู้มีบุญมาก ที่ได้สั่งสมมาอย่างดี จึงมาถึงณจุดตรงนี้ ดังนั้นวันนี้เนี่ยในพรรษาแห่งการบรรลุธรรม ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ยิ่งกว่า สิ่งอื่นใดทั้งหมด เราก็จะต้องตั้งใจทำให้ถูกหลักวิชา ก็คือฝึกใจให้หยุดนิ่ง ใจที่แบบไปแบบมา คิดไปในเรื่องราวต่างๆนำกลับมาหยุดนิ่งอยู่ภายใน ในตำแหน่งเดียวกันกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านหยุดใจอยู่ที่ตำแหน่งของท่าน ในกลางกายของท่าน ตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ถูกต้องตำแหน่งเดียว ไม่มีตำแหน่งที่สองหรือสาม ตำแหน่งอื่นเป็นทางผ่าน แต่ที่ตั้งอย่างมั่นคงถาวร ถูกต้อง มีอยู่ที่เดียว คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ ซึ่งลูกทุกคนจะต้องยึดให้ได้ ไปครอบครองให้ได้ แต่ยึดตรงนี้ได้ ก็ต้องหยุดนิ่ง จะหยุดก็จะต้อง สลัดตนให้พ้นจากความอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็น ที่มันไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญา แต่ประกอบไปด้วยความเพลิน ที่ไม่เกิดประโยชน์อันใด ต้องเดินกลับมาหยุด นิ่งๆตรงนี้ ถ้าเราหยุดนิ่งตรงนี้ได้ เรายึดศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ เราก็จะครอบครองสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายได้ มีความเป็นใหญ่โดยตัวของตัวเอง ไม่มีความรู้สึกว่าพร่องหรือขาดแคลนอะไรเลย จะมีความพึงพอใจสูงสุด และความบริสุทธิ์ก็จะมาปรากฏเกิดขึ้นดังกล่าวนั่นแหละเป็นดวงใส ความบริสุทธิ์เท่านั้นแหละ จึงจะเข้าถึงผู้ที่บริสุทธิ์ภายใน คือพระรัตนตรัยในตัวหรือพระธรรมกายนั่นแหละ เพราะนั้นใจเราต้องบริสุทธิ์ มีวิธีทางเดียวก็คือ ทำตามอย่างพระอริยเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำอย่างไร เราก็ทำอย่างนั้น วิธีทางที่พระอริยเจ้าทำท่านเรียกว่าอริยมรรค ต้องทำให้มันครบทุกข้อเลยซึ่งมีไม่มากข้อมีแค่แปดข้อเท่านั้นแหละ แต่เวลาเรามีจำกัดวิธีลัดที่สุดที่จะเป็นข้อสรุป สำหรับอริยมรรคมีองค์แปดนั้นที่ง่ายตรงลัดประหยัดสุดประหยัดสูง ก็คือสัมมาสมาธิ คือนำใจมาหยุดนิ่งๆนี่แหละ เป็นตัวสำเร็จ ก็จะเป็นที่รวมประชุมของอริยมรรคมีองค์แปดนั้น ก็เรียกว่ามรรคสมังคี ความสามัคคีของมรรคที่มารวมประชุมเป็นจุดเดียวกัน หยุดนิ่งตรงนี้ ดังนั้นเนี่ย ลูกมี ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ ฝึกใจให้หยุดนิ่ง นำใจที่กระเจิดกระเจิงนั่นน่ะ กลับมาอยู่ในที่ตำแหน่งที่เดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์นั่นกล่าวหยุดนิ่งนี่แหละ ด้วยการประกอบบริกรรมสองอย่าง คือบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนา เพื่อให้บริกรรมนิมิตเป็นแลนด์มาร์คของใจ ที่ยึดที่เกาะของใจ ว่าตำแหน่งเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านอยู่ตรงนี้ ตรงฐานที่เจ็ดตรงนี้ เราก็จะนึกบริกรรมนิมิตเป็นภาพเป็นดวงใสๆหรือเป็นพระแก้วใสๆหรือเป็นรูปพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย อย่างใดอย่างหนึ่ง อยู่ที่ตรงเนี้ย ตรงกลางกายหรือจำง่ายๆกลางท้องของเราอย่างนี้ไปก่อน ในระดับเรามั่นใจ ว่าเป็นฐานที่เจ็ด เป็นแลนด์มาร์คตรงนี้นะ เครื่องหมายหยุดนิ่ง สมมติว่าเรานึกถึงดวงใสๆ เราก็ตรึกนึกถึงดวงใส ให้ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังกี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะ จนกว่าจะพึงพอใจนั่นแหละ แล้วก็ไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ อยู่ที่กลางดวงใสในกลางบริกรรมนิมิต ดวงใสหรือองค์พระใสหรือพระเดชคุณหลวงปู่ แล้วก็ไม่ต้องกลับ ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังต่อไป แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น พอเราตั้งหลักได้มีสติก็ดึงใจกลับมาใหม่ พร้อมกับ ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาอย่างนี้ใหม่นะจ๊ะ ให้ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้ เช้านี้อากาศสดใส เย็นสบาย ไม่ร้อนไม่หนาวไม่อ้าวลมพัดผ่านพอให้ สบายกายสบายใจ ก็ให้รู้ทุกคนตั้งใจประกอบความเพียรให้กันกล้า ประคับประคองใจให้หยุดนิ่งเรื่อยไป ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อย